เลิกทำงานก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลิกพิลาทิสไม่ได้เหมือนกัน ชื่อมายุรีค่ะ ตอนนี้เป็นหมอดมยาแผนกส่องกล้องทางเดินอาหาร เล่นพิลาทิสมาปีกับ 2 เดือนค่ะ ได้ไปทำ MRI เพราะว่าปวดหลังนะคะมันก็เจอว่ามีหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทระดับ L5S1 ทีนี้ตอนนั้นน่ะยังไม่ปวดมาก แต่พอมันเริ่มปวดมากๆขึ้น เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาหนทางที่รักษาตัวเอง ไม่อยากให้มันเป็นมากกว่านี้แล้วต้องไปผ่าตัด อันนี้จะเรื่องใหญ่ คือเราคิดว่ามันจะต้องมีอะไรที่เฉพาะตัวเรา specialist ที่ดูในเรื่องของหลังโดยเฉพาะ เพราะเราต้องการหาย เวลาที่สอนเนี่ยครูก็จะค่อยๆไป เราบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเออท่านี้อีกแล้วท่านี้อีกแล้ว แต่ว่า ถ้าไม่ทำท่าเนี้ยมันก็ยังคงปวดอยู่ เนื่องจากการเจ็บป่วยแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลา แต่เราไม่ได้เบื่อนะ เราก็ชอบ เราเริ่มลืมไปว่าเราเคยปวด เราก็นั่งเช็ดพื้น แล้วก็มานั่งอ่ะเราหายปวดแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างงี้มาใช้ชีวิตที่เราต้องทำทุกวันน่ะ ได้ปกติ ในส่วนของการทำงานน่ะ เราจะมีท่ายืนที่คุณครูสอนทำให้อาการต่างๆเหล่านี้มันดีขึ้นแบบอย่างชัดเจน มันก็เลยจะต้องมาต่อเนื่องแล้ว เพราะว่าเรายังคงต้องทำงานและอยู่ในท่าอย่างนั้นน่ะทุกวัน เลิกทำงานก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็